ที่จังหวัดพังงาครับเขาได้มีการจัดงานครับคุณผู้ชมแต่งงาน
ค่ะ
ธีมอะไรครับคุณผู้ชมครับจานการจัดงานแต่งนะครับธีมงานวัดในโรงแรมครับ
ธีมอะไรคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศงานแต่งนะครับที่จัดขึ้นที่โรงแรมเรอเอราวัณพังงาครับมีการเฉลิมฉลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่และก็สุดแปลกมากครับเพราะว่าไม่เคยจัดมาก่อนนะครับธีมงานวัดนะครับที่จัดขึ้นที่โรงแรมนะครับซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นร้านปาโป่งยิงปืนโยนห่วงการชิงรางวัลตุ๊กตาบรรยากาศภายในงานก็มีการจัดสตูดิโอครับในการถ่ายภาพยนตร์เรื่องดังด้วยนะคุณก็คือ Star Wars ครับพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับอย่างครบครันให้แขกที่มาร่วมงานนะได้ร่วมกันถ่ายภาพครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มความสนุกสนานให้กับแขกที่มาร่วมงานมากกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน คนครับแล้วก็มีการร้องเพลงนะครับแหล่ครับโดยศิลปินชื่อดังก็คือบุญฉ่ำยิ้มแฉ่งรู้จักไหม
ดิฉันไม่รู้จักค่ะไม่ทัน <chuckles>
อ่านะครับเขาเป็นนักร้องนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความสนุกสนานให้กับคนภายในงานนะครับจากนั้นไฮไลท์สำคัญก็คือการเปิดตัวคู่บ่าวสาวครับก็คือนายวรกิจเพชรพานิช หรือว่าคุณโอ๊คครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพังงาครับพร้อมกับนางสาวปรัชญาพรพืชฟูหรือว่าคุณปิ๊กนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เปิดตัวนะครับมีหน้ากากดาร์ธเวเทอร์ครับคุณวรวรรณครับที่เป็นตัวร้ายหลักในละครฝรั่งเรื่องของ Star Wars ควงคู่เจ้าสาวสุดสวยครับเดินทางมาบนเวทีนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีกลางงานในแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ
ค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าบ่าวก็รอรับนะคะ ก่อนจะขอให้มีการถอดหน้ากากออกค่ะ เพื่อที่จะดูว่าใช่ลูกชายตัวจริงของตัวเองหรือเปล่า ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับแขกที่มาร่วมงานค่ะ จากนั้นก็มีการกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะคะ สำหรับงานนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่แปลกแล้วก็สนุกมากๆที่สุดแห่งปีของจังหวัดพังงาณนาทีนี้เลยล่ะค่ะ
ครับก็แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ